คัดสรรหุ้นนะครับจากงบการเงินนะครับ สถานการณ์ตลาดปัจจุบันหุ้นนะครับ ขาลงมากๆนะครับ เป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อหุ้นช่วงนี้ที่ได้หน่วยลงทุนเยอะนะครับ ในราคาที่ถูกลงใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการดูหลังบ้านที่ดีที่สุดนะครับ ดูหุ้นระยะยาวนะครับ ก็คือการดูหลังบ้านนะครับ คือดูงบการเงินนั่นเองนะครับ อย่างหนังสือเล่มนี้ครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ใครที่อยากได้หุ้นดีๆ หุ้นคุณภาพนะครับ ก็ต้องดูงบการเงินแล้วก็เล่นทีก็คือยาวเลยครับ ถือยาวอย่างเงี้ยก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีที่สุดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะลงแต่ว่าอนาคตมันขึ้นแน่นอนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันลงหมด เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจเราไม่ดีนั่นเองนะครับอ่ะลองดูกันว่าสารบัญมีอะไรบ้างนะครับอ่ะผมแนะนำเนาะใครที่หาอยู่ก็จัดได้ครับ รู้จักเรื่องของงบการเงินนะครับ ค้นหางบการเงินนะครับ โครงสร้างเอกสารงบการเงินนะครับ เอ่ออ่านงบการเงินนะครับ แล้วก็แกะงบการเงินนะครับ เห็นไหมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ปิดท้ายกันที่คำถามของงบการเงินนะครับ ข้างในเป็นสีสีแบบนี้นะครับ อ่านง่ายนะครับ ตัวหนังสือใหญ่แล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะครับ ผมใส่ตะกร้าไว้ให้นะทุกคนนะ